3 สิ่งที่สามีต้องการและถ้าคุณมีคุณจะสามารถดึงใจเขาหลงรักคุณไปชั่วชีวิตเลย อย่างแรกคุณต้องเป็นคนที่สามารถอวดได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นภรรยาที่สามีสามารถอวดได้ก็คุณก็จะเป็นคนที่สามารถทำให้เขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจแล้วก็ทำให้เขาอะค่ะรู้สึกหลงรักคุณมาก ผู้หญิงหลายคนนะคะ มักจะคิดว่าเราแต่งงานแล้วฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยฉันไม่อยากปรับเปลี่ยนอะไร ฉันเลี้ยงลูกแล้วฉันก็เหนื่อย ฉันทำงานแล้วฉันจะเป็นอย่างนี้ใครจะทำไม ก็คุณจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณกลับมาคุยตัวเองว่า ถ้าคุณ อยากพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเราเองแล้วก็ไม่ใช่เพื่อใคร และของแถมก็คือสามีรักคุณมากกว่าเดิมอะค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่สามารถที่จะอวดให้กับเขาได้เนี่ยคุณจะเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ของสามีคุณค่ะ 2 นั่นก็คือการยกย่องชื่นชมค่ะ สามีค่ะ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยค่ะยิ่งอยู่กับเราเขายิ่งต้องการสิ่งนี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะไม่ได้บอกคุณว่าเธอช่วยยกย่องชื่นชมฉันหน่อยสิอะไรเงี้ย และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณสามารถยกย่องชื่นชมให้กับเขาได้ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มยกย่องเขาก่อน เป็นฝ่ายชื่นชมให้กับเขาก่อน คุณคือต้นเหตุของความดี และคุณจะเป็นคนที่กระตุ้นส่งเสริมอะค่ะให้สามีมีพลังงานดีๆอะค่ะ อยากที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากที่จะรักคุณมากขึ้น อยากที่จะอยู่กับคุณแล้วก็ไม่ไปไหนค่ะ ข้อที่3นั่นก็คือความผ่อนคลายค่ะ คุณสามารถที่จะให้ความผ่อนคลายกับเขาได้ ให้คุณเป็นเสมือนที่พักอกพักใจ เป็น comfort zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยกับเขา เขาจะไม่ได้อยากไปไหนเลยค่ะ เพราะเวลาที่เขาเกิดความทุกข์ใจ เกิดความเครียด ความกังวล หรือวันนี้เขายังไม่ติดมือที่3สุดท้ายเขายังกลับมาหาคุณได้ค่ะ เพราะคุณเป็นพื้นที่สบายใจให้กับเขาได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นความลับนะคะ หรือว่าเวลาที่เขาเกิดปัญหาในชีวิต คุณจะเป็นคนแรกค่ะ ที่ได้รับรู้ปัญหานั้นค่ะ และถ้าวันนี้คุณเกิดปัญหาชีวิตคู่นะคะ ปัญหาความรัก คือไม่เข้าใครไม่ออกแล้วก็ไม่รู้อะค่ะ จะเดินเกมไปทิศทางไหน ก็สามารถมาเรียนเจาะลึกใช้วิธีจิตวิทยากับคลาสของครูอ้อได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ